ตัดหางมันออกครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ
ไม่วินแน่
นี่ครับปลาก็ตัดหางมันออกนะ ตากแดดเดียวสองแดด ก็เอามาตัดหางออก เวลาทอดจะได้สวย นี่ครับ
คุณพ่อมาหาผม
เวลาทอดจะได้ไม่ไหม้หาง ต้องตัดหางออกแบบนี้ครับ
กับเพื่อน ที่แท้ก็เป็นห่วงคุณวินนี่เอง
ตัดหาง นี่หางสันหลังเนี่ย
ผมว่า
ตัดออกครับ
ผมมากับ
กินข้าวด้วยกันครับ
คุณวิน โห
นี่ก็เอามาทอดกินกับข้าวครับ
คุณเป็นของน้ำ
ผมนะครับ
นี่น่ากินไหมครับ
ผมชินแล้ว
อันนี้ก็แกงขี้เหล็กครับ กินเองทำเอง
เป็นห่วงคุณวิน
ทำเองกินเองแซ่บๆแบบง่ายๆแบบบ้านๆครับ
น้าขอเป็นห่วงฝนแก้วแทนแล้วกันนะ
นี่น่ากินไหมครับ FC ทุกคน
ทำให้ชีวิตหรอก
กินข้าวด้วยกันครับ แกงขี้เหล็ก
เดี๋ยวผมไปคุยกับฝนแก้วให้ระวังตัวนะครับ
กินกับปลากรอบ แซ่บๆปลาแดดเดียวทอดกรอบครับ
แต่ก็เข้มแข็งกว่าที่เราคิดมากครับ
นะครับ กินข้าวดูทีวีไปด้วย มีเสียงทีวีด้วยครับ
ว่าการที่พยายามให้ฝนแก้วอยู่ที่นี่
สวัสดีครับ
ผลดีต่อฝนแก้ว
หลานวายุกิน ปลากระป๋อง <laughs> ไหนแซ่บๆยุ
เป็นไงบ้าง
ทุกอย่างโอเคดี
ไอวายุไอกล้องแล้ว
มา
บอกความจริงฉันเถอะนะ เธอต้องมาเดือดร้อนเพราะครอบครัวของฉัน ฉันต้องรู้ และฉันต้องรับผิดชอบ
หัวปลาขยง หัวปลาขยงต้องตัดออก แข็ง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
กินไม่ได้ นี่เลยหัวปลาขยงต้องตัดออก
พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
ตัดหาง
เวลา 14:58 นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาสถานดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้
<laughs> วายุช่วย นี่ก็ตัดหางออก ต อนผ่าท้องปลา เราไม่ได้ตัดไง เรารีบ
แพทย์เอกวิสิทธิ์ นิติทัณฑ์ประภาสประธานกรรมการธนาคารไทยธนชาตจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารธนาคารคณะผู้บริหารมูลนิธิ CTB คณะกรรมการตัดสินคณะผู้แทนสถาบันการศึกษา
ไป เพราะว่าปลามันจะบวม ก่อน ก็เลยไม่ได้ตัดหาง เอามาตัดตอนนี้เลย เวลาไปทอดก็
และนักเรียนนักศึกษาที่คว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดมารยาทไทยการประกวดหัตถเสียงและการประกวดวาดภาพดิจิทัลในโครงการเท่ยามไทยโดยไฟฟ้า
จะได้ไม่ไหม้ครับ จะทำให้ ถ้าไปทอดแบบนี้เลยมันจะ ไหม้หางก่อน
TTB ประจำปี 2562 และประจำปี 2564 เป็นถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากในงานกาชาดไทออนไลน์
ถ้าทอดแบบนี้เลยมันจะไหม้หางก่อนแล้ว ทำให้น้ำ มันในกระทะ มันจะดำ ก็เลยตัดหางออกเนี่ย นี่ครับ
ประจำปี 2563และประจำปี 2564 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและสมทบทุนมูลนิธิราชสุดา
ต้องตัดออกอย่าให้มันอันนี้ มันไหม้เร็ว นี่ ทอดแบบสวยๆงามๆโอ้เก็บใส่ถุงแล้วเนาะอยู่เนาะ
โอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่จังหวัดชลบุรีเป็นวันที่2
ตอก
เวลา 7:04 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
นี่ครับ ตัดออกครับสวยงามมากครับนี่
ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นวันที่ 2
เวลาทอดจะได้เหลืองงามสวย
โอกาสนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สุนัขของประชาชน
ปลาแดดเดียวทอดกรอบ เอามาตัดหางเนี่ย
และทรงมาที่กับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดทำหมันสุนัขตรวจค้นภาวะ
ตัดหางออกสวยๆเนี่ย กลีบนี้ไม่ค่อยเป็น ไม่เท่าไหร่หรอกนะกลีบนี้มันนี้
ท้องน้อยสุนัขเพศผู้และรักษาภาวะคงค้างของรังไข่ในสุนัขเพศเมียที่ทำหมันไปแล้วภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่
นี่ครับ หาง่าย แต่เวลาทำยาก
ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์รวม 11 ตัวภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานระยะที่ 2 ระหว่างปี 2564 ถึง 2568 ที่มุ่งเน้นการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าใน 2ถิ่นทั่วประเทศ
เวลา นี่ เวลาแหวะท้องทำไม่ทัน <laughs> ปลามันจะบวม มัน จะเน่าเร็ว ช่วงนี้ด้วย ฤดูร้อน
การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรี
นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม
ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสัตหีบและกองทัพเรือให้บริการประชาชน
แซ่บๆปลาแดดเดียว ทอดกรอบ
ซึ่งวันนี้นำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวม 312 ตัว
ทำเอง แบบง่ายๆแบบบ้านๆแซ่บๆสวัสดีครับ
และผ่าตัดทำหมันรวม 198 ตัว ซึ่งตลอด 2 วัน มีสุนัขและแมวได้รับบริการรวม
ไหนสวัสดีครับดิ
912 ตัว
โอ้พ่อค้า
เป็นการป้องกันประชากรสัตว์ในพื้นที่โดยเฉพาะสัตว์จรจัดที่อาจเป็นพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้าโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน
ทำเอง นะครับ
ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
สวัสดีครับ นี่
มีพระปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะ